ละครสั้นเรื่อง พ่อกับแม่ฉันพาไปกินอาหารที่ภูเขา จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ นี่ ดาวลูกดาว อะไรคะแม่ ไปปลุกดิวสิ ลูกค่ะแม่ พี่ดิว พี่ดิวตื่นได้แล้วแม่เรียกแล้ว พี่ตื่นตั้งนานแล้ว พี่แค่มาแต่งตัวอยู่แม่เรียกแล้วพี่ แล้วแม่ก็บอกว่ามีอะไรจะบอกด้วยนะ เฮ้ยจริงเหรอ จริงสิ พี่ดิว ถ้าพี่ดิวไม่เชื่อพี่ดิวก็ลองมาฟังเลย นี่ดิว ดาวลูกอะไรคะแม่ วันนี้พ่อจะพาไปกินอาหารที่ภูเขานะ จริงเหรอคะแม่ เย้ จริงเหรอคะแม่ ดีเย่ดีใจมากเลยอ่ะ ดีใจก็ดีแล้วลูก แต่แล้วพ่ออยู่ไหนเหรอคะ พ่อเขาทำงานอยู่ พ่อเขายังทำงานไม่เสร็จเลย แล้วแม่ไม่ได้ทำอาหารเช้าไปเหรอคะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะ โอ้โห ก็แม่นึกว่าพ่อจะพาไปเร็วๆสิ ดูสิ ตอนนี้ จะเที่ยงแล้วสิ หิวกันยังลูก หิวแล้วสิคะแม่ ถ้าไม่หิวแล้วหนูจะคงตุยเย่ไปก่อนละมั้งแม่ โอเคจ้ะงั้นก็รอพ่อไปนะ ค่ะ เฮ้ย ทำงานเสร็จแล้ว โอ้โห ถึงเที่ยงเลยเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้ว โอ้โห คงไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยมั้งนี่ แม่ลูกอีกสองคนอีก เฮ้ย นี่คุณผมมาแล้ว ผมที่มาช้าเพราะผมมางานเยอะมากเลย อ๋อ โอเค งั้นก็รีบไปกันเลย จะบอกเลยนะ ดาวเขาบอกหิวหิวแล้วเนี่ย อ๋อ เอาดาวเดินมาเร็วๆสิลูก หนูเดินไม่ได้ อ๋อโอเค ไปขึ้นรถกันเลย เย้ เอ๊ะ ขึ้นกันครบแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค แต่ทางกลับพ่อจะพาผ่านสะพานแดงด้วยนะ จริงเหรอคะพ่อ จริงสิ งั้นเราไปกันเลย แต่ทางนี้ไม่ได้ผ่านนะ พ่อไม่รู้ไปทางไหน แต่พ่อรู้ทางกลับว่ามันมีทางอีกทางหนึ่งที่มันผ่านสะพานแดง เย้ ดีใจจังเลย พี่ดิว พี่ดิว อะไรดาว เรามาเล่นเกมนี้กันไหม เกมอะไร Roblox โอเค เรามาเล่นกันเลย น้องเข้าเลยนะ พี่รออยู่ในเกมแล้ว โอเค เล่น map อะไรดีอะพี่ Brookhaven ไหม โอเค ไปกันเลย ไปเล่นกันเลยนะพี่ นี่พี่ พี่ช่วยหนูเลือกหน่อยสิว่าจะให้หนูเอาท่าเดินไหนดี ท่าเดินนี้ไหมพี่โคตรนะชอบเลยอะอ๋อโอเค เอาท่าเดินนี้ก็ได้ พี่แล้วเอาชุดไหนดี เอาชุดนี้เอาชุดนี้ โอเค พี่ไปเลือกบ้านกันเถอะ โอเคพี่เอาบ้านใช่ไหม ใช่ เอาบ้านไหนดีอะพี่ดิว เออพี่ว่าเอาบ้านนี้นะบ้านใหม่สวยมากเลย โอเคเลย หนูก็ว่าสวยนะสวยสวย ใช่ใช่ใช่พ่อแล้วพ่อตอนนี้มาถึงไหนแล้วเนี่ย โห ถึงตรงภูเขาแล้วแต่ยังไม่ถึงข้างในเลย โหยแต่เราจะผ่านบ้านยายด้วยนะ แต่ยายไม่อยู่ อ้าว เฮ้ย นี่ไงเราเข้ามาในเมืองภูเขาแล้วแต่ไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่มีตำรวจ ถ้าเราลงไปมีตำรวจ อุ้ย แต่ตำรวจเขาไม่ค่อยจะอยู่กัน เพราะตำรวจตอนนี้เขาพักร้อนกันอยู่ เพราะมันอากาศร้อนมากเลยดูสิ จริงด้วยพ่อถ้ามาบนภูเขานะ จะได้เย็นๆไง เพราะภูเขาอ่ะมันอยู่ทางทิศเหนือ ใช่ อยู่ทางทิศเหนือ จะได้เย็นๆไง นี่พี่ดิวปิดโทรศัพท์กันเถอะใกล้ถึงแล้ว โอเค แล้วเราจะกินร้านไหนกันดีล่ะ ร้านซูชิหรือว่าจะเอาสเต็กพ่อหนูอยากกินทั้งสองร้านเลยใช่ไหมพี่ดิว ใช่ใช่ใช่เออ งั้นไปกินทั้งสองร้านเลยโอเคไหม โอเค <coughs> นี่พี่ดิว พี่ดิว พี่ดิวชอบกินซูชิแล้วชอบกินอันไหนเหรอ พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พี่ก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละ เเอาอีพ่อแล้วเมื่อไหร่จะถึงนี่ โอ้โห อีกไกลเลย ไม่ต้องวนตั้งนานเลยนะก่อนจะถึง และตอนกลับก็ผ่านสะพานแดงด้วยนะ ถ้าไม่อยากกินพ่อกลับก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเจอสะพานแดง โอ้ยพ่อก็ได้ก็ได้กินกินโอเคโอเค จะบอกเลยนะมันมีน้ำให้เล่นด้วยเดี๋ยวพ่อพามาริมคลองเอาไหม เอาสิเอาพ่อนี่พูดดีดีเลยนะพูดถูกใจหนูมากเลยจริงเหรอ จริงสิพ่อ โอ้โห อ้าวพี่ ดิวหลับไปแล้วพ่อ ปลุกพี่ดิวสิพี่ดิวพี่ดิวตื่นตื่นตื่นถึงแล้วถึงแล้วเอาเหรอเอาเหรอโอ๊ยพี่หลับไปตั้งนานแล้วเว้ย ถ้าแล้วพ่อมันจอดทำไมเนี่ยพ่อก็ขึ้นมาแล้วไม่ที่จอดมันให้อยู่ตรงนี้เราก็ต้องจอดสิลูก อ้าวเหรอพ่อใช่ รถเบี้ยวมากเลยอ่ะพ่อใช่เลย ลงมาแล้วทุกคน อ้าวไม่ลง อ้าว ลงมาสิ แป๊บนึงพ่อหนูเปิดประตูไม่ออกแล้วหนูกำลังเก็บของอยู่ด้วยอ๋อโอเค นี่พ่อแต่ทำไมแม่ไม่ลงมาล่ะ ลงมาแล้ว อ๋อเราไปกินร้านไหนก่อนดีนะ ถ้าหนูอยากไปกินร้านนั้นก่อนนั่นน่ะซูซี่อ่ะโอเค นี่ดิวดิวชอบกิน ซูชิอันไหนเอ้ยซูชิอันไหนเหรอ หนูไม่ค่อยชอบกินค่ะ เอาเหรอ งั้นสั่งอันที่ชอบกินแล้วกันนะ โอเค นั่งเลยนั่งเลยโอเคพ่อ แล้วพ่อกดนั่งไม่ได้ นี่เดี๋ยวพ่อจะสั่ง อะไรดีนะ อันนี้ละกัน อะไรอ่ะอันนี้ละกัน ที่พ่อสั่งอันนี้นะ อ้าว ดาวทำไมไม่นั่งตรงนู้นล่ะหนูนั่งผิดที่พ่อ นี่ดาวมานั่งตรงนี้เลยนะโอเคพี่ดิวกันพี่นั่งตรงนี้ก็ได้อ้าย ตุยละ นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยว พ่อหนูจะสั่งอันนี้นะ โอเคเอาสั่งมันแม่เลย อุ๊ยพี่อร่อยมากเลยอันเนี้ยเอาเหรอใช่ <coughs> พ่อหนูอิ่มแล้ว เอาอิ่มแล้วเหรอลูกใช่หนูอยากกินสเต็กแล้วอ่ะ โอเคลูก เดี๋ยวรอพ่อก่อนนะพ่อจะกินพิเศษค่ะ พ่อก็กินเสร็จแล้วงั้นไปกันเลยแม่กินเสร็จยังกินเสร็จแล้วไป ทุกคน เดี๋ยวดาวหลงทาง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว นี่ต่อไปเราไปกินร้านสเต็กกันนะ โอเคครับพ่อ เอาข้างบนดีไหมข้างบนเป็น VIP นะพ่อพ่อจองไว้แล้วพ่อจองในออนไลน์อ๋อ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณเป็นผู้นั่ง VIP หรือไม่คะ ใช่ครับ ผมจองในออนไลน์ไว้แล้ว คุณชื่ออะไรครับ จักรแร้เหม็นเหม็นเหม็นครับ อ๋อ ใช่ค่ะ คุณ VIP ค่ะ คุณเชิญขึ้นไปเลยนะคะ โอเค ทุกคนขึ้นมาแล้วทุกคนนายายา นั่งเลยนั่งเลย บอกเลยนะ ร้านนี้เด่นเด่น จริงเหรอพ่อ ใช่สิ ถ้าไม่เด่นแล้วจะให้เด่นได้ไงล่ะ อ่ะก็ต้องเด่นสิโอ้ย หูพ่อ โคตรจะโคตรอร่อยเลย เอาละลูกงั้นเดี๋ยว อาทิตย์หน้าพ่อพามากินสเต็กอีกนะ ไม่กินซูชิแล้วนะซูชิแพง ก็ได้พ่อหุย แล้วทำไมกินแต่ของเล็กๆกันนะก็พวกหนูจะแย่งของพ่อไง โอ้โห ตายแล้ว พ่อไม่ตายหรอก พ่อก็แค่โดนแย่งกินเองอร่อยอร่อย ของแม่ก็ได้นะ ของแม่มีแค่3 จาน หูยตายแล้วพ่อมีตั้ง1 2 3 4 5 5 จานแน่โห10 นาทีผ่านไป นี่พ่อกินเสร็จแล้วนะ ดิวกินเสร็จยังกินเสร็จแล้วค่ะ ดาวกินเสร็จแล้วค่ะ แม่ล่ะ กินเสร็จแล้ว เอาไปจ่ายเงินกัน โอเค นี่ดิวจับมือน้องไว้หน่อยสิ เดี๋ยวน้องก็เดินไปมั่วตัวอีก ค่ะ นี่พ่อหนูว่าหนูเดินมั่วตัวเหรอ เปล่า ทั้งหมดกี่บาทคะ ครับ ทั้งหมด 2,100 บาทค่ะ นี่ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ โอเคครับ เอ้ย ไปเร็วไปเร็ว จะได้กลับบ้านกัน เนี่ยจะพาไปดูสะพานแดงด้วยนะ โหพ่อพูดแต่สะพานแดงจนหนูไม่อยากไปแล้วหนูอ๋อไม่อยากไปแล้วเหรอเดี๋ยวกลับทางเดิมเลยนะเออหลอกเล่นพ่อหลอกเล่นโอเคโอเคโอเค มาเดี๋ยวพ่อจูงมือดาวเอง ค่ะ ชิบขึ้นรถเลยทุกคน นี่ พี่ ดิว เราเล่นกันต่อไหม โอเค แต่น้องไม่อยากดูสะพานแดงแล้วเหรอ พี่เดี๋ยวเราก็อีกนานเลยก่อนจะไปถึงเล่นก่อน โอเคโอเค เล่นอะไรล่ะ เกมสกุระไหม โอเค ไม่เอาอ่ะพี่มันเล่นออนไลน์ไม่ได้ Roblox นั่นแหละ Roblox เอา map อะไร 3.08 ไปเลยพี่ โอเค อุ้ยตายเลย พ่อก็ไม่ค่อยมาทางนี้เท่าไหร่นะพ่อก็จำทางไม่ค่อยได้ อ้าวพ่อนะ อ้าวเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวเราจะ ไปดูสะพานแดงกันใช่ไหมใช่เลยพ่อแล้วหนูทำอะไรกันอยู่เล่นเกม Roblox ค่ะโอเค พี่เปลี่ยนเกมเถอะเอาเกมโซปิโต้ดีกว่าโอเค พี่เล่นอันไหนดีอะเล่นอันนี้ละกัน obby โอเค หูพี่โคตรเล่นยากเลยอะในโซปิโต้อะใน Roblox ยังเล่นง่ายกว่าอีกเอาเหรอพี่ก็ว่าเล่นยากนะ นี่ลูกๆหยุดเล่นเกมกันได้แล้วดูสิสะพานแดง หูพ่อสวยมากเลยอะเราลงกันก่อนไหม ไม่เอาอะพ่อเสียวโอเค หู สวยสวย ใช่ไหมล่ะ สวยมากเลยพ่อ ใช่สวยเหมือนกันนะ แล้วพ่อรู้ทางกลับไหมอะพ่อไม่ค่อยรู้หรอกพ่อไม่ค่อยมาด้วยอุ้ยตาย งั้นแล้วเราจะกลับบ้านถูกไหมนี่ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันฮ่าฮ่า ฮ่าแล้วจะพังไหมไม่พังหรอกลูก โอเค วู้ พ่อพ่อพ่อรถพังชัวร์นั่นไงว่าแล้วไม่เป็นไรลูก นี่พ่อเอารถคันใหม่มาให้แล้วเย้ นี่พี่ ดิว โซบิโต้มาเล่นยากเล่นเกมอะไรกันอีกดีอะ Roblox เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวพี่พาแนะนำเกมนี้เกมเดินแบบบอกเลยนะโคตรสนุกอะจริงเหรอพี่จริงสิลองเข้าไปเล่นเลยเนี่ยเดี๋ยวกดตามพี่มานะจอยพี่มาเลยโอเคพี่ก็กดเข้าไปก่อนสิโอเคพี่กดเข้ามาแล้วจอยพี่มาเลย เดี๋ยวจอยไปแล้วโอเค หูพ่อมันมาถึงเร็วมากเลยอ่ะถึงบ้านยากุซ่าเลย ยากุซ่าสีชมพูอ่ะใช่ใช่ใช่ <coughs> ไหนพ่อบอกไม่ค่อยรู้ทางไงพ่อก็มาตามทางนั่นแหละ อ้าว อย่างนี้พ่อก็ไม่รู้ทางจริงๆนี่นะ ใช่ อ้าวเรามาโผล่ผับนี่นะ ใช่พ่อเรามาโผล่ผับ นี่พี่งั้นวันหลังอะถ้าเราอยากกินซูชิเราก็เอามอเตอร์ไซค์ที่พ่อซื้อให้ขับกันมาไหมพี่ตรงสะพานแดงนั่นแหละโอเคดีเลยน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยมอเตอร์ไซค์พ่อนะพ่อหนูก็มีของพวกหนูอยู่แล้วอ่ะโอเคโอเค พ่อหนูเริ่มเบื่อแล้วหนูอยากไปนอนกลิ้งกับพี่ดิวแล้ว โอ้โหลูก เรายังไม่ถึงบ้านเลยนะ เราเพิ่งมาถึงบ้านยากูซ่าสีดำเอง โอ้โหพ่อหนูอยากตุยเย่แล้ว <coughs> กินข้าวเสร็จก็ง่วงเลยเหรอ ใช่สิพ่อ อุ๊ยเด็กนักเรียนพ่อระวัง เอ้ยพ่อไม่ชนหรอก ชนแน่นอนนะหนูว่า ไม่ชน ถึงในหมู่บ้านแล้วแหละลูก เย้ ปะ โอ้ย พ่อ อะไร มันชนน่ะโอเคพ่อเห็นแล้ว เย้จะถึงบ้านแล้ว อีก3 2 1พ่อชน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 3 2 1ถึงแล้ว เย้เย้เย้ พี่ดิวเราไปนอนเกลื่อนกันไหม รถพังแล้วช่างมันเถิด อุ้ยตายแล้ว รถคันนี้มันลงยากไงนี่ ไปทุกคนจะไปทำอะไรเชิญเลยนะพ่อกับแม่จะดูทีวีกัน โอเคค่ะ โอเคพ่อเลย โอเคพ่อเลยคืออะไร ดิว หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อหนูก็พูดไปมั่วๆแหละ นี่พี่ดิวเดี๋ยวเราไปนอนเล่นเกมกันในห้อง ใครดีอะห้องน้องดีกว่าห้องพี่มันแคบ งั้นไปห้องของเล่นหนูดีกว่าไหม โอเคเลย ไป หูห้องของเล่นน้อง ชอบสีฟ้าเหรอ ใช่พ่อ เอ้ยใช่พี่ จะบอกเลยนะตอนเด็กๆหนูกะว่าจะชอบสีชมพูตั้งนานและเอ้ยไม่ใช่หนูกะว่าจะชอบสีม่วงเหมือนพี่นั่นแหละแต่พ่อดันสิดันมาซื้อสีฟ้าให้ไม่ใช่นี่มันห้องเก่าพี่เหมือนกันแหละอ้าว ตอนเด็กๆพ่อก็ซื้อให้อย่างนี้เหรอใช่พี่ก็เลยต้องเปลี่ยนใจมาชอบสีม่วงเดิมเนี่ยอ๋อแล้วเรามานั่งเล่นเกมกันโอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บมาบ๊ายบายหูพี่โคตรสนุกเลยใช่ใช่ใช่บ๊ายบาย